สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูการทำของหวานแบบสำมะปิ ก็คือมีอะไรเราก็จะใส่ให้หมด โดยส่วนผสมของเราก็จะมีหลากหลาย มีมะพร้าวอ่อน มีข้าวโพด มีฟักทอง แล้วก็มีแตงไทยนะครับ ตอนนี้กำลังต้มนะครับ ส่วนที่มันเป็นมะพร้าวอ่อนกับน้ำตาลเพื่อให้มันเข้ากัน ตอนนี้ก็กำลังคนไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะใส่ส่วนผสมอย่างอื่นลงไป ตอนนี้ก็คนให้มันเข้ากันอยู่ ส่วนที่เราจะใส่ลงไปก็คือฟักทองนั่นเอง ซึ่งเป็นฟักทองที่เราหั่นแล้วนะครับ ตอนนี้ให้ดูส่วนผสมก่อน ก็จะมีข้าวโพดนะครับ ตอนนี้เป็นข้าวโพดต้มสุกแล้ว ก็จะมีแตงไทย ซึ่งต้องหั่นต่อไป อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นตำถั่วนะครับ ที่จะกินรอนั่นเองนะครับ นี้คุณยายก็ได้ทำการหั่นข้าวโพดลงไปในหม้อต้ม ซึ่งจะไปต้มรวมกันกับมะพร้าวอ่อนและน้ำตาล ตอนนี้ให้คุณยายนั้นได้หั่นข้าวโพดลงไปทีละฝักก่อนนะครับ ต้องเอาเส้นไหมของข้าวโพดออกให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คุณยายฝานให้หมดเลย คุณยายบอกว่าต้มไปพร้อมๆกัน มันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อ มันจะอร่อยนะครับ ตอนนี้คุณยายเล็กก็ใส่ฟักทองที่คุณยายเล็กหั่นลงไปแล้วนะครับ ก็ชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาในการต้ม เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะทำการต้มต่อไปให้เข้าน้ำเข้าเนื้อกันของส่วนผสมที่ใส่ลงไปแล้วก็จะมีน้ำตาล มีมะพร้าว มีข้าวโพด และก็มีฟักทอง ซึ่งก็จะทำให้มันอร่อยเป็นการต้มแบบรวมมิตรที่คุณผู้ชมกำลังเห็นเดือดปุดๆอยู่นี้นะครับ ก็คือต้มต่อไปเรื่อยๆนะครับ เรามีส่วนผสมหลายอย่าง การต้มก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ส่วนที่สุกง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นข้าวโพดและก็มะพร้าวนะครับ อันนี้แตงไทยเราเตรียมไว้แล้วนะครับ แตงไทยนี้เราจะใส่เมื่อของหวานของเราสุกแล้วไว้สำหรับโรยหน้านะครับ ส่วนหม้อเราก็ต้มไปเรื่อยๆ ให้ส่วนผสมมันเริ่มเข้ากัน เข้าน้ำเข้าเนื้อ มันจะได้รสชาติกลมกล่อมอีกแบบนึง สำหรับคนที่ชอบกะทิสดก็สามารถนำกะทิสดมาใส่ได้ สำหรับคนที่ชอบกะทิกระป๋องก็สามารถเอามาใส่ได้เหมือนกันนะครับ แต่เราจะไม่ใส่เพราะว่าเรามีมะพร้าวแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ต้มไปเรื่อยๆนะครับ คุณผู้ชมนี่นะครับ อันนี้ก็ชำเลืองให้เห็นเรื่อยๆว่าเรายังมีแตงไทยเหลืออยู่ ซึ่งจะเป็นตัวสุดท้ายที่เราจะนำมาใส่ก่อนที่เราจะเอาไปรับประทานนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยให้ส่วนผสมต้มไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้มันสุกนะครับ เราจะกลับมาดู ว่าใกล้จะสุกแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วก็จะมีสีเหลืองๆของฟักทองนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันในการรับประทานนะครับ ตอนนี้หม้อของเราก็ใกล้สุกแล้ว จะทำการตักใส่ถ้วยนะครับ เพื่อที่จะไปรับประทานนั่นเองคุณผู้ชม รับรองว่าหวานกลมกล่อมอร่อยแน่นอนนะครับ แต่อย่าลืมเติมเกลือลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติความกลมกล่อมให้สำหรับของหวานของเรานะครับ ตอนนี้ตักใส่ถ้วยแล้ว และก็โรยหน้าด้วยแตงไทยหวานๆหอมๆนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ